ด้านหลัง ทำมือมือขวานะคะทำมือขวา นิ้วทั้งสี่แทนทิศของกระแส อ่านักเรียนก็ต้องทำอย่างนี้ใช่ไหมคะ ทำอย่างนี้ใช่ไหมคะหงายเพราะว่ามันเข้าไปข้างหลังไง ถูกไหมคะ กระแสไปหลังลวดอย่างนี้แล้วก็ตวัดมาข้างหน้า ทันไหมคะส่วนตรงนี้เป็นตัวพันนะคะกระแสมันเข้าไปด้านหลังลวดเข้าไปด้านหลังลวด แล้วก็ตวัดมาด้านหน้า เพราะตรงนี้ก็จะเป็นแม่เหล็กขั้วเหนือตรงนี้เป็นแม่เหล็กขั้วใต้ ไหวไหมคะ นะคะ นะคะ make sure แปลว่าให้มั่นใจว่าเรียนรู้เรื่องนะคะ ลองดูอีกทีนะคะ พันเหมือนกันอย่างนี้เลยอย่างนี้เลย แต่ให้กระแสเข้าข้างหน้า นะคะ พอครูให้กระแสเข้าข้างหน้า นะนักเรียนลองดูว่า กระแสเข้าข้างหน้าทางด้านนี้นะคะนิ้วทั้งสี่แทนทิศของกระแส นิ้วทั้งสี่แทนทิศของกระแส หมุนเข้าไปหา นะคะทางที่กระแสไป นิ้วหัวแม่มือจะแทนแม่เหล็กขั้วเหนือ ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นแม่เหล็กขั้วเหนือตรงนี้ก็จะเป็นแม่เหล็กขั้วใต้ นะคะแล้วแม่เหล็กที่เกิดขึ้นเนี่ยเห็นไหมคะ พันเหมือนกันเลยวิธีการพันกระแสจากสองรูปนี้วิธีการพันพันเหมือนกัน แต่กระแสเข้ากันคนละทิศละทาง นะคะขั้วที่เกิดขึ้นก็จะ ไม่เหมือนกัน นะคะอ่ะค่ะ จากที่เรียนมาวันนี้เราสรุปได้ว่าไงบ้างนะคะหนึ่ง การต่อหลอดไฟฟ้าเราต่อแบบอนุกรมและแบบขนานอนุกรมเนี่ยกระแสไฟฟ้าไหลเท่ากันนะคะแล้วก็ต่อหลอดใดหลอดหนึ่งเอาออกถ้าเอาออก ดับหมด ต่อขนานมีกระแสแยกไหล ถูกไหมคะแล้วเราก็ได้เรียนต่อว่ามีกระแสไฟฟ้าผ่านเส้นลวดเกิดแม่เหล็ก แล้วเราก็เอาไอ้เจ้าแม่เหล็กเนี่ยไปใช้งาน แม่เหล็กนี้เราเรียกว่าแม่เหล็กไฟฟ้า นะคะ ค่ะนักเรียนอย่าลืมทบทวนที่เราเรียนมานะคะ แล้วก็ลองเอาบางอย่าง ไปทำโครงงานเช่นเอ๊ะทำยังไงนะจะได้แม่เหล็กที่แบบมีอำนาจแม่เหล็กรุนแรงสามารถดูดเหล็กได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเยอะๆ ค่ะวันวันนี้ไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ